ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมเก้าแปดพารวย และกรมอุตุพารวยมาด้วยกันพี่น้องนี่ มาวัดปู่สี่หกพี่น้อง ซึ่งงวดที่แล้วหันเลขปู่เขามาตามพี่น้อง อ่าเขาเต็มเต็มๆเลยพี่น้อง บนล่างอ่าพี่น้อง นี่คือ ตรงสถานที่ต้นคอพี่น้องได้อาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งก่อน ว่างวดที่แล้วคนถูกหวยขนาดไหนได้อาพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง มีชุดกันพี่น้องแล้วมีชุดกันแล้วก็มาถวายกันถือกันอยัง ถูกทั้งหมู่บ้านเลยพี่น้องถูกทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลว่ากะว่าได้พี่น้องเอานี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อ่าชุดเพิ่นมาถวายต้นคอต้นคอพี่น้องต้นคอ ก็ซึ่งเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภกันมานะพี่น้องนี่สถานที่วัดปู่สี่ศูนย์กัน อ่าท่านผู้ชมก็คงเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าคงจะเห็นกันแล้ว ว่า อ่า ท่านผู้ชมที่โชคดีและจะโชคบุญหมานกันงวดที่แล้วนี่เป็นจังไดมาเอาล่ะพี่น้องท่านผู้ชมแอดจะพาท่านผู้ชม นี่ครับบริเวณบริเวณวัดของปู่กันนะพี่น้องเนาะ อ่าบริเวณวัดของปู่สี่ศูนย์กัน นะครับพี่น้องท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมว่าปู่สี่ศูนย์เพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ต่อเติมอีหยังแหน่อาติดตามแอดมาครับผม ติดตามแอดมาเด้อ
บ่แค่ตายความเป็นหนูปู
โอ้ครับครับครับสวัสดีครับผมเป็นไงน้องก่อนมื้อนึงคือได้ยินข่าวว่า อ่าโชคมันหลักแสนเพิ่นบ่จังไดน้อเนาะปู่เพิ่นให้ตัวใดเนาะมึงงวดพี่เดียวหั่น
บ่แล้วครับพอได้ พอได้ใช้ พอได้ใช้แล้วครับ
โอ้พอได้ใช้ได้สวยเนาะพี่น้องเนาะเอา
ครับครับครับ
บัดนี้ ถือทั้งล่างทั้งบนบ่งวดมื้อนึงหรือจังได
บ่ จะบ่นนั่นล่ะ
แตะบนอย่างเดียว
ครับ
ส่วนมากปู่มันสิให้บน
บ่น
ครับผมโอ้งวดนี้เพิ่นก็คงจะให้มาแล้วเนาะเฮ้ยจังไดก็ค่อย
จังว่าบ่ทันได้จังว่าบ่ทันได้นั่นกันอยู่จังว่าอยู่
ครับผมโอ้
เออให้เพิ่นไปถามถามเพิ่นเอาบัด
ครับผมอ่า
เออครับ
ครับผมนี่คือ
คืองวดที่แล้ว
อ่าพ่อพ่ออย่างน้อยนี่ผู้ผู้โชคดีเนาะนะ
พ่อใหญ่จันทร์
พ่อใหญ่พ่อใหญ่จันนะพี่น้องพ่อใหญ่จันผู้เพิ่นโชคดีงวดที่ผ่านมา
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็ อ่าจะ อ่ายังบ่ทันได้เป็นตัวเลขเดี๋ยวแอดจะขอไปขอนิมนต์อาพระอาจารย์เพิ่นว่าจะให้แนวทางกันงวดนี้พี่น้องนะเอา ตามแอดมาครับผม เอาเนี่ยนะครับพี่ส้มซึ่งช่างปูเพิ่นกะ ซ่อมแซมบำรุงบูรณะวัดนะพี่น้อง อ่าห้องน้ำกัน อ่าท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพด้วยพี่น้องนะติดต่อทางแอดหรือทางวัดมาได้พี่น้อง เพิ่นก็ซ่อมแซมห้องน้ำเพื่อเพื่อให้ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวชมกัน ในวัดกัน ฮะ
โอ้ยห้องอันเก็บของเพิ่น ก็ช่วยให้ของเก็บของอยู่เนี่ยเก็บปูนแล้วแล้วพันนี้มี เออสภาพไม่เกี่ยวกับไรหรอก
โอ้ฝีมือปูนมานี่ ป้าโทษพี่น้องเอา เอฟ ซี ท่านมาเบิ่งกันพี่น้องบัดนี้เอาเป็นทั้งช่างเป็นทั้ง นี่ครับปูกระเบื้องกันเอาครับพี่น้อง อ่าปูกระเบื้องซ่อมแซมบูรณะห้องน้ำกันพี่น้องเนาะเวลาท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านได้มากราบมาไหว้ อ่ามาเที่ยวชมมา อ่า ทางวัดเพิ่นกะ ห้องน้ำสะดวกสบายนะครับฝีมือของปูเองได้นี่เด้อ บ่มันธรรมดาเด้ปูโอ้สุดยอดสุดยอด นะครับพี่น้องท่านผู้ชมเอาตามแอดมาครับผมนี่ครับ นมัสการครับครับพระอาจารย์ครับผม
เออเอาเจริญพร
อ่า อ่านี่ก็ซึ่ง แอดเก้าแปดพารวยและกรมอุตุพารวย
เด้
ยังบ่เคยมาเที่ยวหรอกปัว
โอ้
ยังบ่เคยมาเป็นครั้งแรกอ่าจะได้มาติดตามกัน และอาจจะได้มาเรื่อยๆ <laughs> เอ่อก็ได้ว่าได้ยินข่าวว่าทั้งพระอาจารย์นี้ อ่าเลขทั้งวัดเขา เขาล่างบนบ่อาจารย์
มันก็โอ้ยเรียกฝันซื่อเนาะ
โอ้เลขเลขนิมิตฝัน
เออเขาเจ้า
ครับผมโอ้นี่เลขนิมิตฝันน่ะ เอฟ ซี เพิ่นกับมักแห้งมักคือกันนี่
เขาเจ้าออกใส่ได้ซื้อมันเลยถือก
ครับผม <laughs> ออกใส่อย่างนี้เนาะบัดนี้บ่เข้าใจเด้อ
ออกเขียนไปเขาเจ้าออกใส่เนาะของตลาดเขาเจ้าหมุนใส่มันเลยถือก
โอ้ โอ้ยเอ้ยแอดก็บ่สวดเพิ่งจะสวดได้พี่น้องท่านผู้ชม โอ้ รับมุกของอาจารย์บ่ทัน <laughs> เอานะครับพี่น้อง วันนี้ ว่าจะให้ท่านผู้ชมว่าของพระอาจารย์ อ่าสี่สี่หกบ่ครับผม
เออ
อาจารย์สี่หกเขาในนิมิตฝันได้ตัวใดอ่าท่านผู้ชมก็ เบิ่งด้วยมือตัวเองนะพี่น้องนะ เพื่อมีโชคมีลาภได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกันนะพี่น้องเนาะเอางวดนี้
เพราะว่ามันกัน เพิ่นว่าเลขออกอยู่สุดเพิ่นงวดนี่
โอ้เลขอยู่ชุดของของแม่ตะเคียน
เออสุด เออ
อ่าต้นข้อบ่
เออ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นแม่แม่ต้นคอบ่เขาจังไดก่อน
แม่ตะเคียนพิมพ์ผ้า
โอ้แม่ตะเคียนพิมพา นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมโอ้ยเด็กสวยงามพี่น้อง
บัดอันนี้เลขอยู่เบอร์ดูอันเสียเพิ่นนี่เพิ่นว่า
โอ้เลขอยู่เสีย
บัดนี้เป็นเลขเบอร์โทรบัดนี้
ครับเลขเบอร์โทร
โอ้เลขกันเลขธูปเพิ่น
โอ้เลขธูป
เลขธูปที่มานำสุดนั่นล่ะ
ครับผม
อืม ธูปสองเหลี่ยมเพราะว่ามาสองสุดเออ
ธูปสองเหลี่ยม เหลี่ยมละสองตัวป่ะอาจารย์
มันมีสามตัว เดี๋ยวสามตัวมันเถอะ
โอ้เอาเอาสองตัวได้สองตัวเพราะว่าเอาเป็น
เนี่ย
นะฮะครับผม
บัดนี้กัน บัดนี้เลขกันเลขกันหนึ่งเลขกันแห่เจ้าข้อบัดนี้
โอ้ยเหี่ยวเจ้าข้อ
แห่เจ้าข้ออัน
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง
อันนี้
เอาละครับพี่น้อง
อันนี้
หลังจากเลขเลขชุด
อืม
เลขอยู่ออกอยู่เสียพา
เออนี่ละ
อ่าที่มองเห็นอยู่เสียพา
เลขเลขอยู่สุดเพิ่นอันนี้เลขธูป
อ่าสองสามเก้า
อันนี้เลข
อันนี้เลขทูบ
เลขธูปเพิ่นนี่
ครับหนึ่งสี่กับห้าสาม
อันนี้เลขกันแห่เจ้าข้อบัดนี้
ครับเลข
เพราะว่านั่น พระเจ้าตายอยู่เขียน
ครับผม
พระเจ้าไปเส้นวิญญาณมาเป็นตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ ตัวนี้ เลี้ยงมาสิอยู่ในน้ำ
โอ้มันเรียกมากเสียได้ป่ะอาจารย์
สิเลี้ยงอยู่ในน้ำ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยเอามาทำพิธี
ครับ
ทำพิธีได้เลยตัวนี้บัดนี้ ในตอนทำพิธี
อ๋อตอนทำพิธีตอนตอนเอาขึ้นมาจากน้ำก็คือหนึ่งเจ็ดห้า
เออนี่ตอนนั้นจุดธูปขอเชิญวิญญาณมา
โอ้จุดธูปเชิญวิญญาณ
เออบัดนี้มาทำพิธีมื้อวันพระมื้อหันน่ะนี่
หนึ่งเจ็ดห้า ครับมาทำพิธี
ได้ได้ตัวนี้
อ่า
มันก็ตรงกับเลขธูปนั่นแม่นี่ล่ะนี่
ครับผมโอ้ธูปยังแม่
อืม นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
เอานะครับพี่น้องท่านผู้ชม นี่ครับ ซึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งอ่ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ นี่
อ่า
นี่ล่ะกันอันนี้ตอนเชิญวิญญาณนี่
ครับผมเอาตอนเชิญวิญญาณ
อันนี้ตอนมาทำพิธีอยู่วัดเพิ่นบอกตัวนี้
ครับผมโอ้พี่น้องเรียกสวยงามมาก
มันเลยตรงตรงกับเลขกันเลขกันธูปกันแม่ตะเคียน
เรียกธูป เรียกธูปแม่ตะเคียนก็หนึ่งสี่ แล้วกันนี้ก็ถ้าสามศูนย์อ่าศูนย์หนึ่งสี่เนาะ อาจารย์เนาะศูนย์หนึ่งสี่เรียกที่ครับพี่
มันตัวเดียวกันนี่ล่ะนี่
ตัวเดียวกันเป็นตัวเดียวกัน
เลขธูปเพิ่นนี่กันสามตัวก็ศูนย์หนึ่งสี่
โอ้บังเอิญจริงๆนะศูนย์หนึ่งสี่ถ้าเป็นเลขสามตัว
แล้วก็ ตัว ตัวนี้เจ็ดห้าสาม
ครับผม
เลขธูปเพิ่นน่ะก็บ้านนี้ ก็เลยตัดเอาแต่หางมัน
ครับผมตอนเอาทหารเนาะพูดอาจารย์เนาะเพราะว่าเจ็ดหามันก็ซึ่งตรงกันพอดี
อ่า เออนั่นล่ะ
อ่าซึ่งตรงเลขธูป บัดที่นี้เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันยังมีเวลาหลายมืออยู่พี่น้อง
เพราะว่าคันคันออกถึกแล้วก็พ่อได้มาทำบุญทำทานนำเพิ่น
ครับผมเนี่ยทางปูสี่ศูนย์เฮานะครับพี่น้อง
ผู้ ผู้เพิ่นเสียชีวิตไป
อ่าปูอ่าสี่สี่หกกับถ้าโทษอะไรครับผม <laughs> อ่าถ้าโชคดี
อืมนี่ล่ะ
อ่าทาง
พ่อได้มากินมาทานนำเพิ่น
อ่าอาจารย์เพิ่นไกลจากให้มากินมาท่านซึ่งผู้เพิ่นเสียชีวิตไปอ่าทางวัดปูสี่หกเฮา
เออ ตอนทำพิธีได้ตัวนี้แหละนี่
ครับผม
ตอนเส้นวิญญาณได้ตัวนี้
ครับ
แต่ว่าเลขตัวเลขตัวนี้งามเด้อ
นี่ครับ ครับเลขหนึ่งเจ็ดห้าเนาะอาจารย์เนาะ
หนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ดหนึ่งก็ได้
ครับสวยงามมาก
เพราะว่านี่แหละอันนี้มันเลขอยู่สุดเพิ่นนี่สุดแม่ตะเคียนเพิ่นว่าเลขต่ออยู่สุดเพิ่น
อะไรก็ชุด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังยังเห็นอยู่บ่อาจารย์
เห็น อยู่เลขเบอร์โทรเบอร์โทรอยู่สุด
อ่า โอ้อยู่สู้อยู่สุดเดี๋ยว อ่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็สิการนมัสการพระอาจารย์เราจะพาท่านผู้ชมก็ไปชมเมืองอยู่ที่สุดกันนะพี่น้องเนาะ
เออนี่ล่ะไปอยู่สุดเพิ่นนี่ล่ะนี่
ครับผม
เมื่อเลขอยู่สุดเพิ่นมันสามสองเก้า
โอ้ครับผม
เพิ่นว่ามันหามันออกเมื่อเพิ่นว่าเลขออกอยู่สุดเพิ่นนี่ล่ะมันก็ออกเก้าสองนี่สองเก้า
ครับผมอืม
บาดนี้มันว่ามันสิออกอีกเพิ่นว่า
ครับผม
กับเลขธูปนี่แหละ
ครับครับครับ ครับกราบนมัสการ
เออเอาเจริญพรเจริญพรเออ
อ่าท่านพระอาจารย์หลายๆครับผม
ไปสู่คนมัน
เดี๋ยวผมจะอ่าเป็นสะพานบุญโปรโมทไปทั้งคุณแหละครับผม
เออ เออนี่ละ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่แอดอยู่ที่วัดปู่สี่หกกันพี่น้องเนาะอ่าท่านใดที่โชคดีโชคหมานแล้วก็อย่าลืมเข้ามาทำบุญทำทานกันอ่าซึ่งเพิ่นก็ อ่ายังซ่อมแซมกันหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะอ่าทางใดก็ถ้าท่านโชคดีก็ติดต่อทางเบอร์แอดแอดจะได้ติดต่อทาง อ่าพระอาจารย์ ของ อ่าพระอาจารย์สี่หกกันอ่าต่อนะพี่น้องนะ นี่ครับบริเวณวัดเพิ่นนะพี่น้องการนี้ก็เป็น อ่าเป็นศาลาสวยงามมากพี่น้องสวยงามมาก อ่าท่านผู้ชมก็ อ่าถ้ามาเที่ยวชมหรืออยากจะมาทำบุญทำทานกันเชิญด้านนี้พี่น้องเด้อ อ่าซึ่งวัดเพิ่นก็สวยงามจริงๆเนี่ย ทาสีก็ยังสวยงามกันพี่น้องนะ นี่ครับท่านผู้ชม เอาละครับพี่น้องแอดจะพาท่านผู้ชมก็ไปชมเบิ่งอยู่ที่ อ่า หมายเลขที่เสื้อของแม่ตะเคียนกันนี่พี่น้องนะ เพิ่นเคยโชคดีมาตลอดเลยพี่น้องเด้อถูกมาตลอดถูกมาสุงวด จนชุดจนไม่มีวันสิใส่ไว้เลยพี่น้องจนไม่มีวันสิห้อยแล้ว เอาติดตามแอดมาครับผมว่า น้อยหลายปานใดติดตามแอดมาครับผม ก็นี่ก็เป็นศาลอ่าศาล เก่าของ อ่าแม่ตะเคียนและอยู่ตรงนี้พี่น้อง นี่ครับต้นตะเคียนอ่าแม่ตะเคียนซึ่งเพิ่น อยู่ที่ โอ้ใช่ครับผม เอาชุดนี้ชุดสีชมพูอันครับพี่น้องมามาเบิ้งน้ำกันพี่น้องบ้านนี่ อยู่ตรงไหนเนาะเด็กบ้านนี่เอาพี่น้องมาเบิ้งน้ำกันเด้อ โอ้อยู่ที่ที่เบอร์ตรงที่ลำคอพี่น้อง เอานี่ครับท่านผู้ชม โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วบาดนี้เอาเห็นแล้วบาดนี้อาจจะซูมให้ดูนะพี่น้องเนาะ เลขซึ่งเพิ่นกะ ฝันเกี่ยวกันว่าเลข เลขจะออกอยู่ตรงที่ลำคอว่าท่าน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ท่านผู้ชม นี่ครับ สามสองเก้าสามสองเก้าด้วยพี่น้องเด้อสามสองเก้าเลขอยู่หมายเลขชุดชุดนี้ว่าจะออกชุดนี้พี่น้องรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวก็คือ สามเก้า อ่าสามสองเก้าพี่น้องสามสองเก้านี่ครับท่านผู้ชมสามสองเก้า อ่า เอา โอ้ยมือแอดบอสันเออมือแอดสันพี่น้องแอดหิวเขา <laughs> เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่คือสามสองเก้า นี่ซึ่งหยอกคือตรงชุด ว่าเพิ่นมานิมิตนิมิตของพระอาจารย์นะ เลขจะออกอยู่ตรงที่ชุดอยู่ตรงที่เบอร์หมายเลขของชุดพี่น้อง อ่าฉะนั้นจะเอาเอาท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นี่ครับแอดจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะอ่าพี่น้องท่านผู้ชม เห็นไหมครับเห็นชัดเจนว่านี่อ่าเห็นชัดเจนนะเพราะตัวใหญ่ก็รอก็เดียบ่เห็นกับจักสิวายไหนพี่น้องนะอ้าว อ่าอาจจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่คืองวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยพี่น้องเด้อ ปู่สี่หกเอาพี่น้อง ให้มาแล้วเลขสามตัวเป็นบนพี่น้องนะ สองสามเก้านะ ส่วนเลขทูบ เลขทูบก็เพิ่นก็ตัดออกแค่สองตัวกับหนึ่งสี่ห้าสาม ส่วนเลขที่อยู่อ่านิ้วมืออ่าโป้มือของแอดนี่ก็คือเลข ที่เพิ่นไปเชิญวิญญาณที่ซึ่งผู้เพิ่นเสียชีวิตกัน อยู่ที่แม่น้ำกัน ก็ได้เห็นอยู่ในน้ำก็เห็นไอ้ยูทูบ หนึ่งเจ็ดห้า วันนี้พ่อเพิ่นทำมาทำพิธีเสร็จกะกะมาเห็นเป็นตัวนี้นะพี่น้องละ ศูนย์หนึ่งสี่นี่ครับเอาไปแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าโชคดีถ้าท่านถูกโชคดีให้ท่านมาทำบุญกันที่ อ่าต้นคอของแม่ตะเคียนเฮานะพี่น้องเนี่ยต้นคอแม่ตะเคียนเฮาอยู่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมก็มาทำบุญน้ำท่านแล้วก็มาสักการะบูชากันเป็น อ่าเพิ่นจะจะได้ชุดนะต้องการชุด สวยๆพี่น้องอ่าทำมา จะเป็นธูปเทียนอ่าคำหมากคำพูหรืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องถ้าจะถ้าโชคดีก็เชิญนะครับพี่น้องนะ เอาถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแปดพรวย และกรมอุตุพารวยพี่น้องอ่ะแอดเป็นซื้อมาจากปันเฟือนพารวยมาเป็นกรมอุตุนะครับพี่น้อง อ่ะถ้าคลิปนี้ขอท่านผู้ชม จงสุขีสุขขังร่ำรวยสตังค์ ขอให้เราร่ำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ อ่าถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่ง อ่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้ากันสนาเด้อพี่น้อง อ่าถ้าคลิปนี้ขอให้ทุกคนสุข อ่า ร่ำรวยกันสุขทุกคนเด้อสวัสดีครับผม